จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีอะไรติดตามตัวคุณ เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมาอีกครั้งเช่นเคยสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูอะไรเป็นเงาติดตามตัวผมไปในเกม Minecraft ในวันนี้กันนั่นเอง <laughs> ซึ่งวันนี้นะฮะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรตามเราอยู่ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะทำให้มีอะไรเนี่ยติดตามเราอยู่กันนั่นเอง ซึ่งก่อนเลยไปเล่นกันสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าคำว่า FC พี่วิกด้วยนั่นเองนะฮะเอายังคุณผู้ชมวิธีการใช้งานนะฮะง่ายมากๆเลยให้เราเนี่ยทำการพิมพ์ไปว่า lava follow นะฮะหลังจากนั้นเป็นชื่อเราถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเราต้องทำการเพิ่มคำว่า at เข้าไปก่อนนะฮะเอายังคุณผู้ชม 1 2 3 ไหนดูซิ oh my god <laughs> holy shit ซึ่งอันนี้นะฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นลาวากันนั่นเองนะฮะและลาวาตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมคือมันจะตามคุณผู้ชมไปทุกๆที่เลย โอ้ยเผาป่าแล้วคุณผู้ชมนะจุดๆนี้นะฮะเดี๋ยว โอ้ย shit Oh my god โอ้โห น่ากลัวจัดๆเลยคุณผู้ชม คือเอาจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเราเคยเล่นในรูปแบบนี้ไปอยู่รอบหนึ่งนะฮะ Oh my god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  น้ำนะ เราเคยเล่นในรูปแบบนี้ไปรอบนึงนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่ารอบนั้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ TNT แล้วก็จะมีแบบพวกบล็อกอะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมคุณผู้ชม แต่ว่ารอบนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นลาวาเว้ย คือมันเป็นลาวาจริง ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ผมไม่ได้โม้นะฮะ โอเค ได้บล็อกไม้มา2บล็อกเลยเว้ยคุณผู้ชมโอ้โห มันกลายเป็น obsidian เลยคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมอยู่ในน้ำในรูปแบบนี้ล่ะฮะคุณผู้ชม คือเราอยู่ในน้ำในรูปแบบนี้นะคุณผู้ชมมันจะกลายเป็น obsidian ในรูปแบบนี้เลยนะฮะโคตรเกรียนคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็เรายืนนิ่งๆอย่างเงี้ยล่ะคุณผู้ชมได้ปะเฮ้ยยืนนิ่งๆได้อยู่ว่ะคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็เรายืนอย่างนี้ล่ะคุณผู้ชมเอ้ยได้อยู่คุณผู้ชมเท่ากับว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเรามีพื้นที่ AFK แล้วนั่นเอง ตอนนี้เรามีไม้ <laughs> Oh my god เดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมตอนนี้เราไปในพื้นที่ไหนเนี่ยอ๋อดูเหมือนกับว่าเราจะต้องไปด้านหน้านะฮะคุณผู้ชมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปเจอหมู่บ้านนะฮะถ้าเกิดผมจำ location ของหมู่บ้านไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ-1,600นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะฮะมันอยู่ที่ประมาณ-260นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราต้องเดินประมาณ 1,400 เลยนั่นเอง โคตรเยอะคุณผู้ชมโอเคไหนดูสิ โอ้โห ยังก็ป่าละเมาะโอ้สวัสดีเจ้าวัวน้อยฉันกำลังพาความวิบัติมาให้พวกแกนะ แล้วคุณผู้ชมลองนึกสภาพดูนะฮะคือเราอยู่ในป่าในรูปแบบนี้ใช่ไหมพอเราอยู่ในป่าในรูปแบบนี้เนี่ยคือเชื้อเพลิงมันเยอะมากนะฮะมันจะเป็นไม้นะฮะหรือจะเป็นใบไม้นะฮะแล้วก็สิ่งอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งผมคิดว่านะฮะคุณผู้ชมป่านี้เนี่ยมันน่าจะโดนเผาแน่ๆโอ้โห ลงมาแล้วฮะคุณผู้ชมไหนดูซิคุณผู้ชมผลงานของเราเนี่ยมันจะสวยงามมากขนาดไหน Holy shit ไหนดูสิคุณผู้ชมตอนนี้เราวิ่งมาที่300แล้วนะฮะคุณผู้ชมจะ400แล้วนั่นเองคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราว่ายน้ำเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเราถูกต้องไหมคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะช้ามากๆเลยนะฮะสวัสดีแมวนายโดนลาวาไปซะเพื่อน <laughs> โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะอู้สวัสดีวัวรู้สึกว่าเราจะเจอสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวภาวนานะฮะคุณผู้ชมอ้าวเดี๋ยวก่อน <laughs> นี่มันมาดักหน้าเราเลยเหรอคุณผู้ชมอ๋อไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเราจะเจอแอ่งลาวาน้อยๆอยู่แถวๆนี้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ปีนในส่วนของเถาวัลย์ไปฮะคุณผู้ชมผมไม่อยากหันไปมองอ่ะคุณผู้ชมแต่เอาแน่ๆเลยก็คือลาวาน่าจะตามก้นเรามาติดๆเลยนั่นเองตอนนี้เรามาน่าจะระยะไกลพอสมควรแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันยังไม่ไกลพอนะฮะโอ้โห500ว่ะคุณผู้ชมเหลืออีกประมาณลบ 1,100 นะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมผมจะพาความชิบหายนี้นะฮะไปที่หมู่บ้านนั้นนั่นเอง <laughs> โอ้สวัสดีไก่ no ทำไมไก่มันไม่โดนวะคุณผู้ชม <laughs> ผมอยากให้ไก่มันโดนอ่ะเอาเดี๋ยวนี่เน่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  no no <laughs> เอ้ยผมก็ต้องประทังชีวิตเปล่าวะคุณผู้ชมเดี๋ยวโอ้โหไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมไม่งั้นผมคิดว่าผมต้องตายแน่ๆนะฮะไปดีกว่าฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติอาหารเราหมดนะฮะก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเลยละกันนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิคุณผู้ชมเอ้ยเราขึ้นมาด้านบนนี้ได้อยู่คุณผู้ชมอย่างแจ๋วนะฮะโอเคได้อยู่ฮะคุณผู้ชมแล้วก็อะแดปมาด้านนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าเราจะเจอแอ่งน้ำกันอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวโอ้โห ลงมาเต็มๆนอนหน่อมากๆเลยฮะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราอยู่ที่ลบ600นั่นเองนะฮะเราเหลือประมาณ 1,000 นะคุณผู้ชม <laughs> กว่าจะเจอหมู่บ้านนะฮะโอ้โหโซแซดจริงว่ะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับการเอาชีวิตรอดเราภายในวันนี้นั่นเอง
5 minutes later.
และตอนนี้ฮะคุณผู้ชมเราก็เจอหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้โหซึ่งมันอยู่ภายในหิมะซะด้วยนะฮะคุณผู้ชมผมไม่อยากหันไปมองด้านหลังเลยอ่ะคุณผู้ชมว่าด้านหลังมันจะเป็นยังไง <laughs> เอาเป็นว่าเรามุ่งตรงไปข้างหน้ากันดีกว่าสวัสดีครับ NPC เราพาความชิบหายมาให้พวกนายแล้ว <laughs> ไอ้โกเลมวันดีวันดีวันดีนี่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 เรามีของมานำเสนอนายเลยนะเห็นว่าชอบอยู่ใช่ไหมล่ะฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้โหดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะโอ้โหโกเลมไม่เป็นอะไรเลยเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมฮะผมเห็นในรูปแบบนี้แล้วผมนึกถึงมินิเกมหนึ่งภายในเซิร์ฟเวอร์เลยอ่ะคุณผู้ชมผมนึกไม่ออกแล้วว่ามันชื่อว่าอะไรอ่ะคุณผู้ชม TNT Run แต่ว่านั้นน่ะมันเป็น TNT ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าของเราเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็น lava run เว้ยคุณผู้ชม โอ้โหยังไม่ได้ทำการขโมยของเลยอ่ะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าหมู่บ้านรอบนี้นะฮะคุณผู้ชมน่าจะเป็นอะไรที่ so sad มากๆเลยเดี๋ยวมีของให้เราไหมมีของให้เราไหมโอ้ไม่มีเลยว่ะคุณผู้ชมมีแต่เตียงนอนน้อยๆเดี๋ยวมีเตียงนอนเหรอคุณผู้ชมมีเตียงนอนคุณผู้ชมมันมีเตียงนอน มันมีเตียงนอนคุณผู้ชมประเด็นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคือมันมีเตียงนอนในรูปแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำการ checkpoint ได้ไง อันนั้นถือว่าเป็นอะไรที่เขาน่าจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอ้าวสวัสดี NPC เราให้ NPC เดินออกมาปุ๊บแล้วก็แบบว่าตายเลยอะไรประมาณนี้เลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมปุ๊บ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 ผมอยากได้เตียงนอนอ่ะคุณผู้ชมขอแบบทำการ spawn point โอ้ตรงนี้โอ้ ร้อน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 คุณผู้ชมนี่แน่Easy นะฮะถึงจะเป็นในส่วนบล็อกน้ำแข็งเนี่ยคุณผู้ชมก็ดูเหมือนกับว่าก็จะเป็นลาวาด้วยนั่นเองนะฮะสรุปแล้วคือภายในวันนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะโอ้ โอ้นี่มันประเทศลาวานี่หว่าคุณผู้ชมเดี๋ยว โอ้ด้านหน้าเมื่อกี้คุณผู้ชมมันมีเตียงโอ้โห เฮ้ย so sad ว่ะเดี๋ยวมันต้องมีเตียงสักที่หนึ่งสิวะ <laughs> ไม่มีเลยว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้น่ะคุณผู้ชมที่เราเห็นน่ะมันมีเตียงนะเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากลับไปที่เดิม ซึ่งเราจะกลับไปยังไง <laughs> นี่เนี่ยคุณผู้ชมมันอยู่ด้านหน้าเนี้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวโอ้โหดูเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมน่าจะเป็นอะไรที่ so sad ไปแล้วนะฮะตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็ไม่ได้คุณผู้ชมนี่มันเป็นประเทศลาวาเลยนี่หว่าคุณผู้ชมมีป้าเตียงนอนโอ้สุดยอดสุดยอด เฮ้ยแต่ว่าเราทำการ checkpoint แล้วคุณผู้ชม แล้ว checkpoint แล้วยังไงต่อแล้วคุณผู้ชมเอ้ยโอ้โหออกได้เฉยเลยคุณผู้ชมโอ้โห เกม Minecraft นี่ถือว่าเป็นอะไรที่เหนือการจินตนาการมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม เฮ้ยมันยังตามเราอยู่อ่ะคุณผู้ชมซึ่งจริงแล้วนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำการ remove มันออกได้นะฮะเพียงแค่ให้เราเนี่ยพิมพ์ไปว่า lava follow remove นะฮะแล้วก็ตามด้วยชื่อ player นั่นเองนะฮะเราสามารถเล่นในรูปแบบของ multi player ได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมกรณีที่อยากไปเล่นกับเพื่อนนะครับแต่ว่าเนี่ยนะผมมา single player ก่อนนะฮะโอ้ร้อนรนละสิหนู พี่ก็ไม่อยากบอกอะไรนะน้องแต่ว่าพี่ร้อนรนกว่าหนูอีกนะฮะเอ้ยมันหายได้ไงวะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะฮะ ลาวามาขนาดนี้แล้ว NPC ผมคิดว่ายังไง NPC ก็ต้องตายแน่ๆฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่ามันโดนลาวาในรูปแบบนี้นะฮะโอ้โดนไปสิเพื่อนโดนไปสิเพื่อน <laughs> โคตรแจ่มเลยนะฮะโอ้โห ให้ตายเลยคุณผู้ชม รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้มันค่อนจะร้อนแรงมากๆเลยนะฮะล่าสุด golem ได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะเราไม่ต้องสืบเลยนั่นเอง จริงๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าเราน่าจะสามารถทำการสร้างประตู Nether ได้นั่นเองนะครับเพราะเวลาลาวาโดนน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น obsidian ถูกต้องไหมคุณผู้ชม แต่ว่าเราจะไปหาไฟแช็กมาจากไหนเสียฮะคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวถือว่าเป็นอะไรที่ประเด็นมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเราจะลองทำในรูปแบบนั้นเนี่ยเราสามารถทำได้กันหรือเปล่านั่นเองนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะฮะโอเคเฮ้ยได้อยู่คุณผู้ชมเอ้ยเฮ้ยได้อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยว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 ให้มันต่อขึ้นมานะฮะให้มันต่อขึ้นมานะฮะเอ้ยได้อยู่ เฮ้ย what the fuck เฮ้ย เฮ้ยมันทำได้ว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าโอ้ตอนนี้ damage เราโอ้โหประตู Nether เราอาจจะเป็นสภาพเวอร์ชั่นใหม่หน่อยนะฮะคุณผู้ชม เอ้ยแต่ว่ามันทำได้นะเว้ยคุณผู้ชมเห็นปะเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออได้อยู่นะฮะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากให้ลาวามา stop เองนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยทำการกด shift เว้ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นน่ะเราจะมาลองดูว่าถ้าเกิดเราทำการกด shift ได้ไหมนะฮะเอ้ยได้อยู่คุณผู้ชม ถือว่าเป็นการนิ่งมากๆเลยนะฮะมันก็ไม่นิ่งนะ มันก็ไม่ค่อยนิ่งขนาดนั้นนะคุณผู้ชม แต่ว่าเวลาเราเดินไปเห็นไหมคุณผู้ชม ดูเหมือนกับว่าจะเป็น obsidian ด้วยนะฮะ แล้วก็มีลาวาด้วย แต่ก็เราอยู่นิ่งๆเลยเนี่ย ดูเหมือนกับจะไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลยนั่นเองนะ ถึงเราจะยืนอยู่บนบล็อกลาวาก็ตามนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งปุ๊บนะฮะคุณผู้ชม มันจะกลับมาเป็นลาวาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ และเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมก็คือ lava follow กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมพิมพ์ FC พี่วิกด้วยนั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับโอ้โหเหลือแต่เสาเตาเผาแล้วฮะคุณผู้ชม